สวัสดีค่ะ หมอบีนะคะ เป็นแพทย์ผิวหนังแล้วก็ศัลยกรรมปลูกผมประจำ Blossom Clinic ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางนะคะ แล้วไม่รู้จะรักษายังไงดี ในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบนะคะ หลายๆคนคงจะเป็นกันใช่ไหมคะ ที่รู้สึกว่าผมมันร่วงมากขึ้นในทุกๆวันเลย ดังนั้นหมอจะขอแยกออกเป็นสองสาเหตุด้วยกันก่อนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มปัญหาเส้นผมหรือปัญหาผิวหนังที่เป็นโรคผิวหนังนะคะ อันที่สองก็คือปัญหาเส้นผมที่เกิดจากกลุ่มที่เป็นเรื่องของอายุหรือว่ากรรมพันธุ์ต่างๆที่ทำให้ผมร่วงมากขึ้นนะคะ ซึ่งสองอย่างนี้ค่ะ วิธีการสังเกตเบื้องต้นก่อนนะคะ ก็คือเรื่องของสภาพเส้นผมที่ร่วงจำนวนเส้นผมที่ร่วง เช่น สมมุติว่าจำนวนเส้นผมที่ร่วงในต่อวันมากกว่าหนึ่งร้อยเส้นในวันที่ไม่ได้สระผม หรือว่ามากกว่าสองร้อยเส้นในวันที่สระผม อันนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งว่าผมร่วงนั้นอาจจะเกิดจากโรคผิวหนังหรือว่าโรคเส้นผมนะคะ แต่สำหรับคนที่ปัญหาเรื่องของผมร่วงเนี่ยไม่ได้เยอะเท่านี้ แล้วก็มีลักษณะเป็นแพทเทิร์นที่สังเกตได้ง่ายๆ เช่น ของผู้ชายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องผมเริ่มขึ้นมาเป็นง่ามผม หรือว่าตรงกลางกระหม่อมเริ่มบางขึ้น ลักษณะเป็นวงกลม หรือของผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องผมบางที่อยู่ตรงแสกกลาง อันนี้เป็นเรื่องของผมร่วงผมบางทางพันธุกรรมหรือตามอายุ ทีนี้แบบแรกต้องรักษายังไงบ้าง กรณีที่เป็นโรคผิวหนังหรือโรคเส้นผมเนี่ยเราก็ต้องไปดูอีกว่าเป็นโรคอะไร บางโรคเนี่ยค่ะมันก็หายได้เองด้วย แต่บางโรคเนี่ยต้องใช้ยาต้องรักษา หรือต้องไปหาสาเหตุของโรคนั้นอีกเราไปแก้ตรงนั้น แต่ถ้าสำหรับกลุ่มที่เป็นโรคผมร่วงผมบางตามกรรมพันธุ์หรือตามอายุ อันนี้จะรักษาแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของปัญหาผม ถ้าบางคนเนี่ยผมเส้นเล็กลงแต่ยังไม่บางวิธีการรักษาเนี่ยมีได้หลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การใช้ยา สอง สำหรับคนที่ไม่สามารถทานยาได้หรือกังวลเรื่องการทานยา ก็จะมีเรื่องของตัวช่วยที่ช่วยเรื่องรักษาเส้นผมได้ เช่น การฉีดกระตุ้นเส้นผมด้วย พี อาร์ พี อันนี้ก็จะเป็นตัวกระตุ้นเส้นผมทำให้เส้นผมมันใหญ่มากขึ้น โดยการใช้ตัวเกล็ดเลือดของเราเอง อันที่สาม สำหรับคนที่ปัญหาเรื่องผมร่วงค่อนข้างเยอะแล้ว เส้นมันค่อนข้างเล็กมาก อันนี้จะแนะนำเป็นการปลูกผมค่ะ ก็คือย้ายรากผมตำแหน่งที่ผมที่ดีที่สุดมาแทนตำแหน่งที่มีปัญหา สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองสาเหตุผมร่วงนั้นเกิดจากอะไร พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะคะ แล้วก็มาวางแผนกันว่ารักษายังไงได้บ้าง ดังนั้นตอนนี้ Blossom Clinic เองก็เปิด segment ใหม่ขึ้นมาก็คือเป็น บี แอล เอส Hair Center นะคะ สำหรับการปรึกษาการรักษาด้านเส้นผมโดยเฉพาะ ใครที่กังวลหรือสงสัยก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้เลย แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอเป็นคนดูแลให้เองว่าแต่ละคนเหมาะกับการรักษาแบบไหนค่ะ ไว้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ